โยสวัสดีครับผมพิกเลนครับกับเกมที่มีชื่อว่า Blue Archive ครับผมตอนนี้มีตู้มาใหม่ ตู้มาใหม่ YUUKA กับมารีชุดพละครับผม เป็นตัว limited ด้วยนะครับ หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าผมจะมาสุ่มทั้งคู่เลย เป็นตัวละครที่ไว้ใช้ลงสนามหรือเปล่าไม่ใช่ ก็ YUUKA ก็เป็นตัวตัวตุ้ยตัวลงสนามส่วนมารีก็จะเป็นตัวละครที่ไม่ได้ลงสนามเป็นตัว เอ่อนั่นแหละเป็นตัวสนับสนุนนั่นเอง เฮ้ยหรือว่าลงสนามเออลงสนามลงสนามตัวทีตัวทีเป็นลงสนามตัวทั้งคู่เลยซึ่งถามว่าถามว่าผมสุ่มไหมสุ่มสุ่มผมจะสุ่มทั้งสองตู้เลย และในที่สุด เพชรผมหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเพชรก็ได้ใช้สักที ผมดอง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 ตั้งแต่ซัมเมอร์แล้วตั้งแต่อิซูนะกับ โฮชิโนะทั้งคู่ก็ผมเพิ่งมาอัดคลิปนี่แหละ <laughs> เอาจริงๆนะผมก็เก็บไว้นานนานจนก็ ก็เก็บไว้เพชรอยู่เท่าเดิมอ่ะ <laughs> ตอนแรกก็มีประมาณเหลือประมาณแปดเก้าหมื่นเพชรตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเพชรกว่าเดิมเท่าเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนโอเคไปเราจะมาสุ่มสาวๆกัน ไป สาวๆ YUUKA เลย YUUKA ร้อยโล เฮ้ยโอ้โหมาอันแรกเลยขอบคุณครับ เอ้ยได้ตัวใหม่แต่ไม่ใช่ตัวละครที่เราอยากได้ได้ซาโอริเฉยเลย มา เฮ้ย อ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยสองตัวสองตัวสองตัว ข้ามทันทีอ่าตัวใหม่ เอ่อ เอ่อ อืมเอ่อได้เซรินะเอ้ยได้เซริกะแต่คือมันยังไม่ใช่เวอร์ชันที่เราอยากได้ ข้ามสิเฮ้ย โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ตัวอะไรเนี่ย อ้าวอาคาเนะ อาคาอาคาเนะชุด bunny girl โอ้โห คุณแม่คุณแม่ต้องมาแล้วนะคุณแม่คุณแม่เอ๋ยคุณแม่มา คุณแม่จงมา เฮ้ยตัวใหม่ อ่าได้แล้วไอ อ่า YUUKA โอเคไม่หลุดมันมันก็หลุด rate อะแต่มันก็เลยมันเกินไปเยอะเลย อ่าโอ้โห YUUKA YUUKA เวอร์ชันธรรมดาก็มาเวอร์ชันพละก็มาขอบคุณครับ อุ้ยหมดไปสองร้อยยี่สิบโอเคไปเรามาสุ่มเอ้ยเราไม่ได้สุ่มเรากดแลกแต้มเป็นมารีมาเลย โอเคมาเลยมารีมารี โอ้โหน้ำตาแทบไหลหมดไปสองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบลองเอาพันสองไปคูณกับยี่สิบสอง เออหมดเอาพันสองไปคูณกับยี่สิบสอง สองสี่สองโอ้สองหมื่นสี่อุ้ยเยอะอยู่นะ YUUKA ชุดว่ายน้ำใช่ไหมเอ้ยไม่เอ้ยผิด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 ตู้ไอ้ผิดผิดชื่ออ่ายูอ่านี่ไง สามารถลงแข่งได้สองได้สองคนเลย มารีไหนขอดูความสามารถ ulti หน่อยฟื้นฟูให้กับฝ่ายเราในรัศมียกเว้นตัวเองโอเค skill พื้นฐานรักษาให้กับตัวเองและฝ่ายเราที่มี เอช พี ต่ำเอ้ยสูงสุด ก็คือฟื้นฟูเนาะ ยกเว้นตนเองและเพิ่มค่าป้องกันเอออันนี้ดีเพิ่มค่ารักษา แล้วก็ เอ็กซ์ คิว เอ่อ เอช พี ที่ต่ำกว่าสามสิบจะฟื้นฟูให้กับ รักษาเอ๊ะก็คือให้เป้าหมายนั่นแหละ ไหน YUUKA สร้าง barrier หลังจากย้ายไปที่จุดกำเนิดเอ้ยกำหนด <laughs> กำเนิดเฉยเลย เอ่อปักธงในตรงจุดที่กำหนด โอ้ยโทษทีแล้วสร้าง barrier ให้กับฝ่ายเราสามเป้าหมายที่อยู่รอบธงโอ้เจ๋วยกเว้นตนเอง แล้วก็ไม่มี barrier จะสร้าง barrier ของค่ารักษาให้กับตัวเองเอ้ยเป็นเอ้ยเป็นแท้งดีนะ อ๋อ มารีมารีเป็น healer นี่หว่าส่วน YUUKA เป็นแท้งเออเจ๋วเอ้ย YUUKA เอามาแทงเอามาแทงได้ดีเลยเนี่ย หากจุดเคลื่อนที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการโจมตีประเภทลึกลับ โอ้เปอร์เซ็นต์อย่างเยอะ เยอะจริงเยอะจริงเอ้ยเอ้ยได้อยู่นะถ้าไปใช้จริงๆคือทั้งคู่นี่มีประโยชน์มากเลยนะ คือมันมันเป็นตัว limited ที่โคตรมีประโยชน์อะจริงๆ ตัวตัว limited บางตัวมันก็เอามาใช้ได้แต่คือมันก็ไม่ได้แบบประโยชน์เยอะขนาดนั้นอะ เอ้ยได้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 โอเค แล้วก็ผมจะได้ซาโอริมาด้วยซาโอริ อืมซาโอริผมยังไม่เคยผมยังไม่เคยใช้ แล้วก็ซาริกะ อ่าซาริกะปีใหม่แล้วก็อาคาเนะ อาคาเนะบันนี่เกิลตอนนี้ผมขาดอีกประมาณเจ็ดก็เจ็ดก็คือตัว special มันจะเป็น special ไม่รู้ผมอ่านไม่ออกใช่ไหม มี คาเอเดะเซริโนออนเซนโนโดกะออนเซนอีฟูมิชุดว่ายน้ำฮิโรฮะจิฮิโรโมเอะ โอเคต่อไปเป็นตัวละครตัวนี้ตัวที่ไว้ลงสนามก็จะมีมีโมมิมีมีโมมีโมริอ่าวาคามุชุดว่ายน้ำมารีนะคาซือสะชินะซึออนเซนโนโนมิชุดว่ายน้ำทุยไอ้ตัวแรกโนอาอุทาฮะชุดเชียโคโคนะมิยาโกะมิยูอาซูมิชุดพละอาซูมิชุดพละนี่ได้จากการเนื้อเรื่องนะแต่ด้วยความที่ว่าผมไม่ได้เล่นคือเดี๋ยวผมจะไปเล่นแต่ว่าอาจจะไปเล่นทีหลังอะไรอย่างนี้ โอเคคีก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้เต็มเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแหละคือ ผมต้องใช้แม่ YUUKA เนาะ <laughs> ผมเรียกแม่ YUUKA ร้อยโลมาดีกว่า มาอัพให้หมด หมดหมดไปห้าล้านขอบคุณครับ โอเค มาพัฒนาอุป อ้าวถ้าเกิดคุณพยายามพยายามจะแบบถ้าคุณเห็นเมนูอย่างเงี้ยคุณดูที่ซ้ายบนนะมันจะมีเขียนว่าพัฒนาทั้งหมด on กับ เนี่ยแล้วคุณสามารถอัพสูงสุดได้เห็นไหมประมาณนี้เลย โอ้หมดหมดไปเยอะอยู่นะนี่ประมาณนี้เลยเออ แล้วก็อัพอันนี้ได้อีกแต่ว่าเราไม่สามารถอัพสูงสุดของตัวนี้ได้ เดี๋ยวนะ YUUKA จะเป็นของมิเลเนียมอ่าได้ส่วน อันนี้จะเป็น Trinity เอออันนี้ Trinity Trinity มันเป็นโอ้จะพอไหมเนี่ย ว้าไม่พออ๋อตังไม่พอ <laughs> ไอ้ไอ้ที่วายเนี่ยคือตังไม่พอนี่เอง โอเคเดี๋ยวผมก็ไปยัดเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยยัดไอ้นี่ที่หลังเดี๋ยวผมต้องไปเอาตังค์เพิ่มก่อนโอเคใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์กดไลค์กดแชร์ก็ได้ใครที่อยากให้ผมทำเรื่องเรื่องที่หลังเดี๋ยวผมค่อยไปทำอีกทีเดี๋ยวช่วงนี้ผมต้องรีบอัดอัดคลิปไม่งั้นเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะไม่อยู่ผมจะไป ต่างจังหวัดครับผมโอเคงั้นคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนครับผมใครที่เอใครสุ่มได้กี่โลลองลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ดู ใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์กันไลค์กดแชร์ก็ได้คลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย